คำเหนียตและวิธีละหมาดเตาบัต เมื่อตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำการเตาบัตสำนึกผิด ก็ให้ทำการอาบน้ำละหมาดอย่างดี และทำการละหมาดสองรอกาอัตเหมือนการละหมาดซุนนะห์ตามปกติ โดยมีเจตนาการเตาบัตคือเจตนาว่า ข้าพเจ้าละหมาดซุนนะห์เตาบัตสองรอกาอัตเพื่ออัลลอฮ์ตาอาลา ในรอกาอัตแรกหลังการอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วจะอ่านซูเราะห์อัลกาฟิรูนหรือซูเราะห์อื่นๆก็ได้ และในรอกาอัตที่สองหลังการอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วจึงอ่านซูเราะห์อัลอิคลาสหรือซูเราะห์อื่นๆก็ได้ เพราะในตัวบทอัลฮะดีษซึ่งรายงานจากท่านอบูบักรอดิยัลลอฮุอันฮูบันทึกด้วยอบูดาวุดและอันนาซาอีมิได้ระบุว่าต้องอ่านสิ่งใดเป็นกรณีพิเศษ และสามารถทำละหมาดได้มากกว่าสองรอกาอัตเมื่อละหมาดเสร็จก็ให้ขอลุแก่โทษอิสติฆฟาร์มากๆ เช่นกล่าวว่า อัตตอฟิรุลลอฮันอาซีม วะอาตูบูอีไล ฉันขออภัยโทษต่อพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ไพศาล และฉันขอสำนึกผิดเตาบัตยังพระองค์ สรุปความจากอันฟิกฮุนวาเตีย มินันกิตาบวัสซุนนะห์ ดร.มุฮัมมัดบักอิสมาอีล เล่มที่ 1 หน้า 293 ถึง 294 ขอขอบคุณที่มา อาจารย์อาลี เสือสมิง คำเหนียตและวิธีละหมาดเตาบัต เมื่อตั้งใจแน่วแน่ว่าจะทำการเตาบัตสำนึกผิด ก็ให้ทำการอาบน้ำละหมาดอย่างดี และทำการละหมาดสองรอกาอัตเหมือนการละหมาดซุนนะห์ตามปกติ โดยมีเจตนาการเตาบัตคือเจตนาว่า ข้าพเจ้าละหมาดซุนนะห์เตาบัตสองรอกาอัตเพื่ออัลลอฮ์ตาอาลา ในรอกาอัตแรกหลังการอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วจะอ่านซูเราะห์อัลกาฟิรูนหรือซูเราะห์อื่นๆก็ได้ และในรอกาอัตที่สองหลังการอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วจึงอ่านซูเราะห์อัลอิคลาสหรือซูเราะห์อื่นๆก็ได้ เพราะในตัวบทอัลฮะดีษซึ่งรายงานจากท่านอบูบักรอดิยัลลอฮุอันฮูบันทึกด้วยอบูดาวุดและอันนาซาอีมิได้ระบุว่าต้องอ่านสิ่งใดเป็นกรณีพิเศษ และสามารถทำละหมาดได้มากกว่าสองรอกาอัตเมื่อละหมาดเสร็จก็ให้ขอลุแก่โทษอิสติฆฟาร์มากๆ เช่นกล่าวว่า อัตตอฟิรุลลอฮันอาซีม วะอาตูบูอีไล ฉันขออภัยโทษต่อพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ไพศาล และฉันขอสำนึกผิดเตาบัตยังพระองค์ สรุปความจากอันฟิกฮุนวาเตีย มินันกิตาบวัสซุนนะห์ ดร.มุฮัมมัดบักอิสมาอีล เล่มที่ 1 หน้า 293 ถึง 294 ขอขอบคุณที่มา อาจารย์อาลี เสือสมิง